กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต่อเลยพี่น้องตะกี้ครูคิวกับน้องชายไป มอบ อุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาแล้วก็เลี้ยงอาหารขนมให้กับน้องๆอยู่ที่โรงเรียนบ้าน หาดลีเลียบพี่น้องเนาะ
ดอนสวรรค์
โรงเรียนบ้านดอนสวรรค์พี่น้องเนาะโรงเรียนบ้านดอนสวรรค์ก็ ปัจจุบันครูคิวมาหาน้องรินทรเนาะซึ่งน้องรินทรไปเข้าโรงเรียนอยู่หั้นแล้วน้องรินทรมาอยู่นำ พ่อปู่เพิ่นเนาะปัจจุบันครูคิวอยู่นำพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นแล้วแล้วก็น้องรินทรอยู่นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปทักทายสบายดีเพิ่นพี่น้อง สบายดีพ่อเฒ่าสบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
สบายดี
เดี๋ยวขออนุญาตเขาไกลนิดนึงกันพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิบ่ได้ยินเสียงพี่น้องเนาะ พี่น้องปัจจุบันก็คืออยู่บ้านดอน
สวรรค์
บ้านดอนสวรรค์พี่น้อง
เงินเดือนสวรรค์
บ้านดอนสวรรค์แล้วก็ น้องรินทรก็เข้าโรงเรียนอยู่ไกลๆเนาะอยู่ทางหลังเฮือนนี่เนาะโรงเรียนน่ะพี่น้องครูคิวก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องนำมาฮอดเฮือนพี่มาถามว่าชีวิตการเป็นอยู่ของน้องรินทรเพิ่นเป็นคือจังใดเนาะก่อนอื่นเมื่อเฒ่าทักทายสบายดีผู้เฒ่าเพิ่นก่อนสบายดีเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออ สบายดีสบายดี
สบายดี
พ่อเฒ่าชื่อหยังพ่อเฒ่าขออนุญาตถาม
สี่พัน
40 พัน
สี่พันดาราวัน
พ่อเฒ่าศรีพันธ์ดาราวันเนาะโอ
เออ้
อยู่ดีมีแฮงอยู่กะพ่อเฒ่า
เจ้าดี
นี่อย่างนี้ไม่แหง
จักปีแล้วพ่อเฒ่าอายุจักปี
มีแห่ง
เนี่ย 68 ปี
แล้ว
ได้ 68 ปี
อ๋อ 68 ปีเทียบๆกับอีพ่อได้ไหมเนาะ68ปีอยู่ดีมีแฮงพ่อเฒ่าศรีพันธ์เนาะอีแม่ดูอีแม่ชื่อหยัง
สี่พัน
อีเมนางเสียงอิน
แสงอิน
แม่คือว่านางแสงอิน
เออ
เจ้า
อ๋ออยู่นำกัน
อยู่บ้านหาดดอนแก้วมาเอาผัวอยู่ที่
มาหาดอนแก้วแม่นพุ่นบ่
เออ
เจ้า
หรือว่าพุ่น
ทางพุ้น
ทางนาฮัสสะทางฮัสสะ
อ๋อทางหาซะอยู่หาดดอนแก้วมาเอาผัวอยู่นี่
เจ้า
ก็อีพ่ออีแม่อยู่นำกันอยู่เฮือนหลังนี้นี่ แปลงโดนแล้วบ่เฮือนหลังนี้
เฮ้ยห้าคุณบ่แล้วเธอดู
ให้แป้งนี่แหละลูกมาแป้งยังบ่เร็ว
ห้า เดือนแล้วได้โอเดือนแล้วได้
เป็นเฮือนวิลาพี่น้องเนาะเฮือนวิลาลูกชายมาแปลงให้บ่
เออ
เจ้า
ลูกชาย
โอ้อีพ่อมีลูกชายจักคนลูกสาวจักคนล่ะ
เจ้าสายผู้
ลูกชายผู้เดียว
ลูกสาวสองคน
ลูกสาวสอง
ลูกชายคนหนึ่ง
เออ
ลูกสาวสองคน
ลูกชายล่าอยู่
แล้ว
กับ
ไคชิโน่คนนี้
ผู้อัน ไปอยู่โรงเรียนหั่นโอ้เบิ่งเด็กน้อยหั่นโอ้
อ๋ออันนั้นเป็นลูกสาวไหมเฒ่า
เออลูกสาวแม่เฒ่า
เอ
ลูกสาวโอ้น่ะ
เป็นหัวหน้าสหพันธ์
อ หัวหน้าสหพันธ์คนที่ไปแต่งกินให้พวกเรากินตะกี้พี่น้อง
เออนี่ก็เป็นพวกลูกสาวก็
นั่นแหละ
แม่นลูกอีพ่ออีแม่นี่
เออ
เจ้า
แม่นลูกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเออนางสั้น
นางสั้น
เออเนี่ย
แล้วก็ลูกชายผู้นี้แม่นลูกชายหลา
เจ้า
ใช่ละ
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสคือว่า
ไคชิโน
อยู่คาสิโน
ชิกิ
อ๋อลูกชายหลาชื่อว่ากิไปเฮ็ดเวียก
ชิกิชิกิ
ทิดกิ
เออ
อืม
ทิดกิทิดก็ได้มาจากการบวชแล้วสึกมาเนาะพี่น้อง
อยากก็ ชิกิไป
ทิดกิ
จับชัดเต
ไปเฮ็ดเวียกอยู่คาสิโนเนาะ
เจ้า
ก็ได้เงินกลับมาก็เอามาแปลงเรือนให้พ่อแม่อยู่
แม่น
เจ้า
ยังบ่แล้วเธอ
ยัง
ยัง
ซั้น
บ่แล้วตัว
เมื่อเพิ่นตื้ม
น่ะยังก็มาพ่อเฒ่าเดี๋ยวนี้ลูกถามอันอยู่เรือนพ่อเฒ่ามีจักคนอยู่นำกันอยู่นี่
ก็มีแต่มีสองผู้เมีย
กามีแต่สองผู้เมียเด้อ
มีสองเฒ่านี่อยู่
เออ
เออ
แล้วก็
อันนี้ละอันนี้
ลูกสาวลูกเผา
นี่
ล้านมาอยู่
เอาไป
เอาหลาน
นำเออ
ส่งเงินอ๋อ
มาอยู่นำ
หลานมาอยู่นำ
เออ
เออ
พี่น้องน้องรินทรเลย น้องรินทรมาอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเป็น
เออ
เจ้า
จั่งใดอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแกวนอยู่บ่
เกิน
โดยเว้าแรงหน่อยหนึ่งก็ได้
เออแห้งเออ
เอ เฮ็ดจั่งใดได้มาอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ได้แต่งกินให้แม่เฒ่ากินบ่นึ่งข้าวบ่นึ่งข้าวเป็นบ่
เดินให้ล้างถ้วยล้างบวงนะโอ้
เป็นโอ ล้างถ้วยล้างบวง
ล้างถ้วยล้างบวง
เออ
ตักน้ำ
เออ
ตักน้ำตักน้ำไกลบ่ตักน้ำ
เออ
นี่
น้ำก๊อกนี่โอ้น้ำนี่เด้อ
อ๋อน้ำก๊อกอยู่หน้าเรือนหั้น
เจ้า
เอาอันนั้นไปติวมา
อืม
อื
มาผู้ที่เราก็แปลงมาสินี่โอ้ก็ดอก
นึงเขาก็ว่านึงเขาก็บ่ให้นึงเทื่อมันน่ะใจ เขาคำใส่
ยัดหดเข้าคำใส่
<laughs>
อย่างน้อย
ผู้น้อยเนาะ
เออ
เจ้า
นึ่งข้าวยังบ่ทันเป็นเทื่อ
บ่ให้เฮ็ด เออบ่ให้เฮ็ดอัน
อืม
มีแต่ล้างถ้วยช่วยแม่เฒ่า
เออถ้วยล้างบวง
เจ้ากวาดหอกวาดเฮือนช่วยกินครัวกินกินข้าวแล้วก็ไปเตรียมไปโรงเรียน
ซั้น ปีก่อนหน้านี้น้องรินทรบ่ทันมาอยู่นำนี่สองคนอยู่
เออ สองคนอยู่
เออส่งคนอยู่
สองคนเฮาอยู่เนาะ
สองของเท่าอยู่แล้ว
สองเท่าโอ้
เออ
หลานขออนุญาตถามพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่นี่นี่อาชีพเดี๋ยวนี้นี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ไปเฮ็ดดอกอ้า
บ่ได้เฮ็ด
บ่เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดหยังละ
มีแต่ลูกสาวเฮ็ด
ลูกสาว
มีแต่ว่ากินนำลูกสาว
เออลูกสาวเฮ็ดให้ลูกเงินลูกชายส่งมาให้เด้อ
เจ้า ลูกสาว
อ๋อ
ลูกชายส่ง
ลูกสาวก็คือไปมีครอบครัวแล้วก็ลงเรือนเนาะ
เอาเงินเด้
อยู่บ้านเดียวกันนี่
นี่ผู้นึงก็
อืมลงเฮือน
นึงอยู่แล้วนี่ลุงนี่ก็เป็นลูกสาวนี่
อ๋ออยู่พุ่นเนาะ
อยู่นี่หลังนึงนี่ก็ลูกสาว
อยู่กับลูกสาว
อ๋อเรือนอยู่ไกลๆซื่อเนาะ
ลูกสาวกกเนี่ยนี่ก็ลูกสาวกลาง
ดีแล้ว มีหยังก็มีอาหารการกินเพิ่นก็แบ่งมาให้เนาะ
เออเบี้ยให้กินข้าวน้ำปลาใจก็
อ่
เป็นเบี้ย
กิน
า
เป็นเงินยังลูกสาวก็เอาให้จ่าย
ให้เบี้ยให้ใจ
เป็นเบี้ยเป็นเงินเพิ่นก็ให้จ่ายเนาะเพิ่นก็ดี
จ่ายนำลูกนำเต้าเด็ก
เนาะอันไร่นาตากาก็บ่ได้แปลแล้วเนาะ
ตึงก็ บ่เฮ็ด
บ่
เออโดยๆๆๆ
แล้วบ่เฮ็ดฮอด10ปลายปีแล้วบ่
แม่เฒ่า
เดี๋ยวพี่
หาปูหาปลาไปแล้ว
แม่เฒ่านี่มาอยู่
โอ้
ปูหาปลาไปสำเร็จใจไปแล้ว
นี่นี่ได้อันน่ะ คือว่า30ปลายแล้ว
เอากันนี่
โอ้
เออ
39ปีแล้ว
โอ้
39ปี
39 ปีแล้ว
เอาบอกไรเบอร์85เอากัน
เออ
อ๋อ
คัน 85
พ่อเฒ่านี่พ่อเฒ่าเป็นอ้ายของพ่อ สุขสาครน่ะ
แม่นอ๋อ
ไอ้โอ้ ให้ค่อยเลยกันมันเอาคำเอาข้าวกันมันเอาเฮือน เอื้อยเอื้อยอยู่หั่น
อืมอ้าวเฮือนแม่นพ่อของสุขสาครเนาะ
เออแม่นเอา
เจ้าเจ้า
อ๋อๆพี่
น้องลาวนั่นน่ะ
น้องล่า
น้องคือ พ่อเฒ่าเพิ่นเป็นอ้ายของพ่อไอ้คอนพี่น้องเนาะน้องรินทรจังมาอยู่นำ น้องรินทรเอิ้นจั่งใดเอิ้นพ่อเฒ่าบ่
ไอ้โอ้ เอิ้นค่อยเอิ้นพ่อใหญ่โอ้
พ่อใหญ่
เอิ้นพ่อใหญ่
เออ
อ๋อตาม
ตามนั้นก็เอิ้นพ่อใหญ่โอ้
ฐานะนามของภาษาลาวเราเนาะเอิ้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
เออพ่อใหญ่ เออ
อ๋อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่โอ้
ใหญ่ไม่ใหญ่ นี่เฮือนเอ้ยกกอันนี้หั่นก็เอ้ยก็ตายแล้วตายปีแล้วนี่
อ้าวอ๋อ
เอ้ย
เสียใจนำพ่อเฒ่า
มีชิ้นชี้ไอ้น้องนะ
อื
นี่อย่างทราบเด้อโอ้
ม โดยๆๆๆๆ
ผู้ชายเบิดซ้ำสาย
ผู้ชายหมด
ผู้นึงอยู่ข้างหลังนั้น
คนหนึ่งอยู่หลัง
ผู้นึงอยู่เทิงโรงเรียนนะแกโรงเรียน
อ๋อโดยๆ
เอาคำมันแล้วก็มันค่อยมันเอาคำ
เจ้าอยู่บ้านใด
เอา
โอ้ยลืมแนะนำตัวพี่น้องเดี๋ยวร้านแนะนำตัวก่อนร้านชื่อคิว
เออ
ร้านชื่อคิวคือมักไปหารินทรมักไปหาไอคอนตลอดนั่นเด้ตอนนั้น
เออเออ
เออ
ก็ บ้านอยู่แถวอยู่เมืองพาอุดมนี่แหละ
โอ
อยู่เมืองพาอุด้ม
เออ เออ
นะก็มักมาหาผู้น้อยตลอดก็
อยู่
มื้อนี้
บ้านนาแม่บ่แม่น่ะ
บ่แม่นอยู่บ้านน้ำยาว
เอ
น้ำยาว
อบ้านน้ำยาว
<coughs> แม่นล่ะแม่นล่ะอยู่บ้านน้ำยาว ร้านแบบ มาโรงเรียนเขาเจ้าแล้วก็อยากมาเยี่ยมยามถามข่าวเรือนพ่อเฒ่าว่าเป็นอยู่กันจั่งใดสบายดีบ่น้องรินทรอยู่นี่
อืม
โอเคบ่นะอยากมาถามซื่อๆ
เออ
เจ้า
มาอยู่นำในโอ้เอามาเข้าเรียน
อยู่นำนี้อยู่นี่ก็
มาอยู่นำนี้วันเสาร์วันอาทิตย์กับหาแม่บ่ลูก
บางเทื่อก็บ่เมื่อบางเทื่อก็เมื่อ
เธอก็บ่เมื่อเธอก็เมื่อ
อื ม สบายดีอยู่เนาะอยู่นี่ก็เนาะ
อืม
จั่งใดก็ฝากพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเบิ่งดูแลหลานสาวคักๆเนาะ
เอาจะเบิ่งแล้ว
เจ้า
ให้เพิ่นเข้าโรงเรียน
ว่า ก็ไม่ล้านเลยมาเบิ่งเลย
เข้าโรงเรียน
โดยๆๆๆ
บ่ดีก็สั่งสอนเอาเด้อโอ้
จักคือได้คำฮู้
เอออันใดบ่ดีก็สั่งสอนบอกเอาเพราะว่า
เออ
พ่อก็บ่อยู่นำนี่เดี๋ยวนี้ก็ได้
เป็นจังนั้น
พ่อก็เฮ็ดเวียกพนักงานสมาคมโรงเรียนนี่โอ้บ่ได้ออกเทื่อ
อืม
บ่ใช่ได้โอ้โคออก
เอ้ยอีพ่อว่ะอ๋อยังเป็นสมาคมอยู่
เออ ไปสังคมโรงเรียนโอ้ไปเซ็น
อืม
โดยๆๆๆ
เบี้ยเอาเงินก็ได้เมื่อโอ้
เป็นพ่อแม่นักเรียนสมาคมเด็กน้อยแล้วเนาะ
ก็สิปลายปีแล้วเนี่ยบ่ได้ออกเนี่ย
อืม 10ปลายปีแล้วเนาะ
โคออกก็บ่ได้เด้บ่ได้เฮ็ด
ว่าจะออกเขาออกปีนี้อยู่ไปเสนอ
อืม
ก็บ่ได้
ว่าจะเอาลูกสาวอันเฮ็ดเขาเจ้าว่าบ่เฮ็ดเขาเจ้าจะเอาเข้าเฮ็ดในบ้าน
พ่อได้ไปห้ามไปเรียนในรักโดยพ่อน่ะ
ว่าซั่น
อื
วิธี
ลูกสาวเขาจะเอาเฮ็ดจดชื่อเขาเฮ็ดในบ้าน
ม
ก็
<laughs>
แม่เราว่าบ่อยาก
เอา อีพ่อน่ะคนเก่ามีประสบการณ์
เออพ่อแม่คนนั้นน่ะฮักท่านโอ้คนท่านบ้านเมือง
อา คนหากทานคนถิ่นฐานนี่เลย
เออท่าน
แล้วมีประสบการณ์เนาะในการระดม
ถือว่า อยู่ในแก่ก็หมู่มันอีพ่อในโอ้
โอ
เออ้ ว่าแก่ก็หมู่
เราไปหมด
อยู่นั้นมาเป็นแลเป็นเคยเบิดโอ้อยู่นั่น
ไปเรียน
อืม
ลูกเป็นหลานเบิดโอ้
กาแดงหันจักปีหุก็คนหาบุญถึง
พอเฮ็ดเวียกฮอดกระแดงพอได้พ่อน่ะ
โอ
วัดกาแดง้พุ่น
เออ
ถือว่าผ่านศึกมาหลายเนาะ
ผ่าน
เออ
<laughs> มีประสบการณ์เยอะแยะเลย
มาหลายป่าหลายปี
หลายบ้านก็เป็น3เทื่อ
พี่น้องเอ้ย อืมแสดงว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ประจำบ้านก็ลูกบ้านหลานเมืองเพิ่นก็นับถือเนาะเพิ่นก็เอาเราเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเนาะ
นั่นแหละ เออ เวียกอเมริกาก็มีพ่อโอ้สุ
อื ม
แม่เฒ่านี่ก็ได้ 69เต็มปีนี้แล้ว
เวียกนั้นแนวนี้ก็มีพ่อโอ้
แม่เฒ่านี่บ่
ปีนี้เออไม่ค่อยปีนึง
เจ้า เอ้ยค่อย
ปี
อืม
เอ้ยอัน
เออ
นะ
เพิ่นว่า68เนาะแม่เฒ่าได้69
เออ เอาไปไม้
ได้69เต็มปีแล้ว
พ่อเนี่ยก็เอาไปไม้สร้างเมียโอ้พ่อน่ะ
พวด
โอ้ <laughs>
ตายแล้วไม่เฒ่าได้กลับคืนไปบ้านแหละเขาคือเอา
เศร้าแล้วก็ไม่ห้างไม่ห้างแล้วก็ไม่ไม้
เออเธอครบแล้วเนาะ
มาแล้วก็
ครบวงจรเลย
เออ เออ
อา บ่แม่นธรรมดาเดะตอนหนุ่มนี่บ่แม่นเจ้าชู้นะ
โอ้ก็จะสู้ก็
ตอนหนุ่มมันก็นั่นโอ้
ตอนหนุ่มเจ้าชู้ เดี๋ยวนี้บ่เจ้าชู้แล้วกะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
สู้แล้วเดี๋ยวนี้
เฒ่าแล้ว
เซา เจ้าชู้แล้วเนาะ
อืม
เตะกระป๋องก็สิบ่ดังแล้วเจ้าชู้ไปเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้ดังแล้ว 60ปลายแล้ว
<laughs> เอาจั่งใดก็ให้แข็งแรงเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เออ
เจ้า
แม่เฒ่าก็เช่นเดียวกันแข็งแรง
ขอบใจอะไร เออก็ประเข็ดปักยำ
โดยๆมาเยี่ยมยาม
ก็เตรียมพ่อบุญคำนำสู่ลูกหลาน
หลานสาว
เออ
เดี๋ยวอันสิเอาอันเงินฝากไว้ให้อันพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
เออ
ให้หลานสาวเอาไว้ไปอันซื้อขนมอยู่โรงเรียนเด้อ
เจ้าเจ้า
ได้เนาะ
ได้
เจ้าเจ้าได้เรื่องไม่เท่าไหนมันนี่ยังไม่ได้จ่ายนะมันจะกีบ
<laughs> พี่น้อง อา อา
ว่าได้กับยาคือลูกคือหลานจ่ายซื้อข้าวต้มขนมไว้
โดยๆๆๆๆพี่น้องคืออัน
เออ
ก็เงินเป็นเงินที่ครูคิวสต๊อกไว้อันไปเลี้ยงเขาผู้น้อยแต่ว่าได้สต๊อกไว้หน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะ200,000กีบเดี๋ยวสิเอาให้น้องรินทรแต่ว่าน่าจะให้
เจ้า
แม่ใหญ่เนาะ
เออไม่ใช่
เจ้า
น่าจะให้แม่ใหญ่เพิ่นเป็นผู้เก็บไว้ก็น้องรินทร ไปโรงเรียนอยากได้ก็ขอนำแม่ใหญ่เพิ่นเด้อ ลูกเอาไปเบิดนี่ลูกบ่ฮู้จ่ายเด้เนาะ
<laughs> ไม่ได้แน่
โดย
โอ้ย
นบเพิ่นแม่
<laughs> ฮู้บ่นี่ฮู้บ่ลูกฮู้บ่
นบเพิ่นแม่นบเพิ่นแม่
โหละ
เงินใบหยังนี่
แสน
เงินใบแสนซื้อขนมได้หลายบ่
ละได้โอ้ 200,000 พอดี
ได้หลายเนาะ
นบเพิ่นเด้อโอ
ซื้อขนมได้หลายเนาะ
นบนบเออ
เอาลูก
นบนบนบ
นบแม่นบแม่
ลูกจับเอาเงินแล้วก็เดี๋ยวเอาให้แม่เฒ่าเอาให้แม่ยายเพิ่นไว้
นบเชเช นบแม่นบแม่
นบแม่
ขอบใจหลายๆสิ
ใจได้
จื้ออะไรอยู่กว่า
คำนำสู่เด้อ
เลย
อ้ายชื่อหยัง
ไอ้คือคิ้ว
ไอ้ครูคิวถามตลอดได้พี่น้อง
<laughs> มันก็ฮู้
ดีใจบ่อ้ายมาหานี่
โดย
ตั้งใจเรียนเด้อเป็น
แหน่เพิ่นจะว่าบ่ฮักเพิ่นก็ฮักหมดทุกคนไผก็คือเพิ่น
อ้ายครูคิวก็ฮัก พี่น้องที่เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นก็ฮัก
อืม
แพง
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็ฮัก อีแม่อยู่ กับน้องตุนตอกเพิ่นก็ฮักลูกไอ้ครูเพิ่นก็ฮักโอ้ไผก็ฮักลูกเบิดเด้
เรียนหนังสือคือเก่ง ได้ลูก
ตั้งใจเรียน
ได้ลูกได้ผัวก็สิลุมบุลุมคุณเพิ่นโอ้
ยังบ่คิดเทื่อเนาะเดี๋ยวนี้เพื่อ
อ่า
เออ
จักปีแล้วนี่ปีนี้
จักปีแล้วโหบ่
5 ปี 6 ปีแล้ว
บ่ได้ถามแม่มัน
ประมาณ 6 ปีแล้ว
6 ปี 7 ปีนั่นแหละเบิ่งหั่นน่ะ
เออ
จักปีลูกบ่
ตั้งแต่บ่เฒ่าบ่ตาย
อันลูก
ไปแล้ว
เกิดนี่มาจักปี
แต่ก็ยังบ่มีก็10
ลอง
7 ปี 8 ปีแล้วเนาะ7 ปีแล้ว
โอ้ 10ปีเก้าบ่ฮอดเทื่อ
บ่ฮอดบ่ฮอดเทื่อ
อดโอ
ฮอดโอ้10ปีต้องอยู่แล้วเนาะ
บ่ฮอด
อันนี้ก้อนพิมพ์ในนางโรดกัน
นะ
อืม
จักปีบักเมื่อย
ฮอดแล้วเนาะต้องฮอด
บักเมื่อยเจ็ด
นางบักเมื่อย
6 ปี
อือ10ปีมันอยู่นี่แหละ
ฮะ
อีนี่
7 ปี แม่งมง8 ปีนี่แหละนี่
อื
อืมมอง
ม
จะเรียนี่
นั่นอืม
ใครก็เห็นบ่เขาเกิด
7 ปี 8 ปีเนาะ
อืม อืมมองนั่นแหละ
แต่กี้ อีพ่อเพิ่นว่ายังไปหาปูหาปลาอยู่นี่ยังหาปูหาปลาได้อยู่บ่
หา หายังกลางใส่ก็ยัง
หาอยู่แล้วว่ะ
กลางไสยังได้ปลาอยู่เนาะ
ได้
จ้า
แสดงว่าอาหารการกินนี่ก็พอมีอยู่
ซอกเอาซอกเอาหาเอา
อืมซอกเอา
อยู่บ้านนี้เรารู้ว่าเป็นบ้านที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองพี่น้องไป
เขาก็บ่ได้
อืม
เมืองปากทาก็ไกลไปเมืองผาอุดมก็ไกล
บ่ใช่ว่า
โอ้
ก็
ไอ้พ่อบ่ใช่ว่าไอ้พ่อบ่ซื้อกินแหละ
แท้บ่ว่าเสร็จไหนไปซื้อ
หา
อ๋อ
กิน
เอาแหละปลาปูปลา
อยากกินปูกินปลาก็ลงน้ำหาเองเนาะมันเป็นสายน้ำท่าพี่น้อง
เออ อืม
สายน้ำท่าสายเดียวกันกับที่แม่น้องเบนอยู่แม่น้องเบนกับครูคิวอยู่ทางเหนือพู้นลงน้ำท่าน้ำจะไหลมาแล้วเพิ่
อืม
อืม
นจะอยู่แถวใต้ๆไปแหละไกลๆสิหมดละสายน้ำท่า
มัวน้ำมัวปักทาพุ่นโอ้
เจ้าเจ้า
มอบ่อนสิไปปองใช้น้ำคลองล่ะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่พี่เพิ่นก็เลยหาปูหาปลาได้ก็เป็ดไก่หมูหมาก็เลี้ยงเอาเนาะ
อืม
เออเนี่ย
เจ้า
เดี๋ยวเอา
ข้าวน้ำก็คือบ่ได้สอบบ่ได้หาแล้วลูกเขาซื้อมาให้ลูกเอามาแบ่งกิน
เออลูกก็ให้กิน
เอามากิน
ก็ถือว่า
พอหาได้พอก็ซื้อ
สำบายอยู่บ่เฒ่าก็
เออ
บ่ได้
เจ้าเจ้า
ลำบากอิหยังหลายเนาะสำบายอยู่
เออได้ อยากตอกลอกปออยู่ไหนเขาไม่สั้นให้นะ
เอ อๆๆสั่นหวดสั่นให้
สั้นหดสั้นให้ได้
อืมขาย
ขาย
ขาย
โอ้
<laughs>
ฝีมือ
ได้เทื่อ10เทื่อ20เอา
เอา
ที่จัง
ละ
อีพ่อบ่สูบยาสูบหยังหรอกอีพ่อนี่
สูบอ่ะ
สูบ
บ่ยังสูบยาอยู่เนาะ
สมมุติ
แต่
เรายังกินบ่เรานี่
โอ้กินเหล้าบ่เก่ง
เราเกี่ยวกับกิน
ป๋อ กินเก่งบ่
เออเก่งกินเห
บ่
<laughs> บ่
ล้า
ธรรมดา
กินเหล้านี่โอ้ได้เรื่องแหละกินเหล้า
คนเคยกิน
แล้วสภาพเราก็
บ่เป็นหยังไอ้พร
ยังบ่เป็นหยังกินเหล้า
ก็ให้สุขภาพให้พอแข็งแรงคันเค
บ่จะบ่ใครหยังนะ
เคยกิน
ยกินก็แบบกินธรรมดากินพอให้มันมีภูมิต้านทานนะพอเนาะ
เออ เออ
เออ
บ่ต้องกินหลายจนลืมลูกลืมเต้า
กินหลายแล้วก็
เออบ่ต้อง
นะ
เจ้าแล้วว่า
บ่เฮ็ดนั่น
กินหลาย
กินหลายจนลืมเมียบ่ได้เด้
บ่ แต่ว่า
ดูนั้นเพิ่นก็ขึ้นเฮือนใหม่ก็เป็นเบ้อ
<laughs>
ลูกชายจะได้ไปโรงหมอไปซัก
อา
<laughs>
ยานี่
โดยๆๆๆๆ
ก็อีแม่ก็คือกันเนาะมากินเหล้าอยู่อันบุญเดือนห้านี่ลิ้นเดือนห้านี่
เออ
ก็ป้าทุกเป็นแต่เป็นว่าไอแต่ไอว่า ลูกเอาไปโรงหมอได้ก็บ่ดี
แม่เฒ่าได้บ่
เจ้า
ซั้นเดี๋ยวนี้เช้าก็บ่กินกะ
โอ้บ่กินแล้ว
เช้าใดก็เช้าแม่เฒ่าเอ้ยอายุก็หลายแล้วเนาะ
ได้แล้ว
อืม
อยู่เรือนนำลูกนำหลานนะแม่เฒ่า
เงินนำลูกนำหลาน
อยู่ดีมีแรงแข็งแรงเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เจ้า
เจ้า
ซั้น
เจ้า
เจ้าเจ้าเอา
ลูกหลานก็สิได้ขอตัวกลับแล้วอันนี้ก็ฟังความเด้อคืออ้ายว่าเด้อบ่ต้องขี้ดื้อ
เออเข้าใจ
นะ
แม่เฒ่าแม่ใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นเว้าหยังก็ฟังความ
ฟังได้
นะล้างถ้วยสวยจาน
ฟังความโอ้ยแม่
เออ
มานี่แหละ
เอามาอีตอกอีตอกมาทุกนั่นน่ะ
<laughs> ล้าง น้องต้นตอกว่าหั่น
มาไม่เอาทุ
โอ้
เอาเกิบมันเอาเนี่ย
เอาเกือบ
เอ้ามื้อนี้แม่มายามบ่ลูก
แล้วว่า
แม่กับน้องมายามบ่ อ๋อจักหน่อยเพิ่นสิกลับแล้วล่ะ พี่น้อง
ซอกเมียงซอกเกิบ
จักหน่อยเราไปเยี่ยมยามเอื้อยพรเพิ่นกับน้องตุนตอกพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นทางกลับบ้านเราพอดีตะกี้ย่างไปนี่แม่นน้องตุนตอกพี่น้อง
อยู่เฮ็ดเฮ็ดเสีย อืม ซอกเกิบมันที่น่ะ
ตะกี้เห็นอยู่โรงเรียนก็พี่น้องอยู่โรงเรียนก็น้องตุนตอกไปนำแม่ แม่มาหาน้องรินทรเห็นอยู่โรงเรียนพุ่นแหละปัจจุบันมาหาน้องรินทรเห็นน้องตุนตอก คิดว่ากลับบ้านแล้วเหรอ คิดว่ากลับบ้านแล้วเหรอ
ลืมเกิบบ่น่ะ
เดี๋ยวสบายดีก่อนสบายดีสบายดี
สบายดี
สิไปไสตอนนี้
เนี่ยนี่ผู้ความก็
มือบ้านแล้ว
ไปบ้านแล้ว
สิไปบ้านแล้วอ๋อแม่ดู
ไปบ้านไห้เหรอไปบ้านป่า
แม่อยู่บุญท่า
แม่อยู่หนทางท่า
เออ เฮามาเอาเกิบ
อ๋อลูกลืมเกิบ ไปสั่นไปแล้วบ่นึงอ้ายไปหาอยู่เรือนเด้อเดี๋ยวอ้ายขนมไปให้อีกเด้อเอาบ่ขนม
เดี๋ยวมาให้อยู่น่ะป้าคนนี้
เอามือเขาอยู่ป่าโอ้
โอเคโอเคไป
เออ เมื่ อ
เดี๋ยวอ้ายเอาไปให้อยู่ปางเด้อเดี๋ยวอ้ายลบเอื้อยรินทรแล้วก็อ้ายก็สิเมื่อละ เดี๋ยวเฮาเมื่อหากันอยู่ปางพุ่นเนาะอยู่เรือนพุ่นเนาะ โอเคไป แม่ถ่าอยู่ไปเลยไปเลย เออ ตุนตอก กับแม่มาบ่ทันได้ลมอีหยังหลายพี่น้องเนาะตะกี้อยู่โรงเรียนก็มีเวียกแม่เพิ่นมาเยี่ยมยามน้องแล้วก็กลับแล้ว โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราสิอำลาพาจากผู้เฒ่าเพิ่นก่อนแล้วเราสิไปแวะอาหารไข่เครื่องนั้นหนึ่งสิได้ไปใส่คานทำคานน้องเพิ่นเด้อตะกี้
อืม
บอกเพิ่นเอาน้ำไปให้กินนะพี่น้องเนาะ ของเขาเนอะ สบายดีเพิ่นเด้อเดี๋ยวอ้ายกลับแล้ว
สบายดี
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพ่อเฒ่าเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้
สบายดี สบายดีเน้อเจ้า
สบายดีอยู่ดีมีแฮง
อมื้อหน้าลูกหลานมาเยี่ยมยามไหม
โอเค
<laughs> โอเคพี่น้อง
ไปให้มีโชคมีไสให้ดีมีแรงเน้
โดยส
แฮงแล้ว
อลูกหลาน
าธุแม่เฒ่าเช่นเดียวกัน
ใคร
แม่เฒ่าก็เช่นเดียวกัน
ให้มันได้ไปจวบผูกเงินเพิ่นตกผูกคำเพิ่นเฮียเน้อลูกนี่ไป
สาโอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ครูคิวกับน้องชายก็สิได้กลับเฮือนก่อนแต่กี้ไปเลี้ยงเขาผู้น้อยแล้วก็พร้อมกับ ไปเยี่ยมยามน้องรินทร หมายความว่าไปเป็นกำลังใจให้กับน้องรินทรดีกว่าพี่น้องเนาะไปเบิ่งบ่อนน้องรินทรอยู่เพิ่นอยู่นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะก็คือผู้เฒ่าเพิ่นหั้นเป็นอ้ายของพ่อสุขสาคร ซึ่งสุขสาครเป็นพ่อของน้องรินทรอีกทีหนึงพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่นำกันสองเฒ่าเพิ่นก็มีลูกมีหลานดอกเนาะลูกหลานเพิ่นก็ ไปอยู่เฮือนอีกต่างหากแล้วแล้วก็ลูกชายหลาเพิ่นก็ยังไปเฮ็ดเวียกอยู่คาสิโนพุ่น ส่งเงินส่งคำมาให้ใช้อยู่เพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อนหยังเนาะเพิ่นก็เลยรับเอาน้องรินทรไปอยู่นำเนาะไปเบิ่งแยงไปดูแลไปสั่งไปสอนนี่แหละพี่น้องไปอยู่นำหาอยู่ไกลๆโรงเรียนแหน่เนาะก็ถือว่าโล่งใจไปพี่น้องเพิ่นก็โอ้เบิ่งทรงก็คือสิฮักน้องรินทรหลายเติบพี่น้องครูคิวดีใจเนาะครูคิวก็เลยได้แบ่งเอาเนาะได้แบ่งเอาจำนวน ปัจจัยที่เฮาไปเลี้ยงเขาตะกี้นี่เหลือมาหันพี่น้องแบ่งให้น้องเนาะจำนวนหน่อยนึงให้น้องไว้ใช้ไว้จ่ายก่อน ส่วนที่เหลือมาครูคิวจะได้ ซื้อเนาะซื้อเป็น อาหารแห้งเกลือแป้งนัวไปต้อนให้กับผู้เป็นน้องเนาะก็คือน้องตุ้นต๊อกกับแม่ที่อยู่ในป่าพี่น้องตะกี้น้องตุ้นต๊อกกับแม่ก็มาเนาะมาโรงเรียนคือกันตะกี้ก็ได้ น้องตุ้นต๊อกก็ได้จัดกิจกรรมนำบรรดาหมู่ครูที่อยู่โรงเรียนอยู่แต่น้องยังน้อยยังบ่ทันเข้าโรงเรียนเทื่อปีหน้าน่าจะได้เข้าพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแฮงแล้วพบกับครูคิวได้ไหมพี่น้อง สบายดี